ช่อง ดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่อง เคียงใจจักรพรรดิ ตอนที่ 7 มี่อิงทอดสายตาไปยังต้นอิงฮวาที่ปลูกเรียงรายริมสระย่างเข้าสู่วสันตฤดูแล้ว ดอกอิงฮวาบานสะพรั่งเต็มสวน กลีบดอกสีชมพูอ่อน ปลิวว่อนยามต้องลม พลิ้วไหวราวกับหิมะโปรย แม้จะต้องชมความงามผ่านผ้าบางที่กางกั้น แต่ก็ยังนับว่างดงามสะกดจิต เวลาผ่านไป ราวกับม้าขาวกระโดดข้ามช่อง ชีวิตในวังหลังของนางล่วงผ่านมา1 ปีแล้ว ระยะเวลาเช่นนั้น จะเรียกว่ายาวนานก็พอกล่าวได้ หรือจะกล่าวว่าแสนสั้นก็ไม่ผิด หากในรั้วแห่งนี้คือกรงขัง แน่นอนว่านางย่อมมองว่านาน แต่กรงขังแห่งนี้กลับไม่ได้เลวร้ายเกินไปนัก ดังนั้นจึงพอจะนับได้ว่าเวลาผ่านไปรวดเร็ว ผ่านไปกว่า1 ปี ที่นางยังไม่เคยได้เห็นแม้ปลายฉลองพระองค์ของฮ่องเต้ผู้ไร้คุณธรรมผู้นั้น ช่างดีต่อจิตใจนางยิ่ง ชีวิตสงบสุข รื่นรมยิ่ง เมื่อปีก่อนนางเข้าวังมาในฐานะซูหนี่ไฉเหริน ตอนนี้นางก็ยังคงฐานะซูหนี่ไฉเหรินผู้บริสุทธิ์ผุดผ่อง เป็นพระสนมผู้พำนักอยู่ในเรือน อิงฮัวท้ายวัง หมายเหตุค่ะ อิงฮัว คือดอกซากุระ ม้าขาวกระโดดข้ามช่อง เป็นสำนวนจีนหมายถึง เวลาผ่านไปรวดเร็ว ดังม้าที่ห่อตะบึงผ่านช่องแคบๆ แม้ว่าจะเข้ามาพร้อม กับข่าวลือ เสียหายและหน้าตาอัปลักษณ์ยิ่ง ทว่ามีฐานะเป็นถึงบุตรีเสวียนอู่กัวกง นางจึงได้รับการยกเว้นหลายประการ อย่างเช่น ที่นางพอใจยิ่งคือ ไม่ต้องไปถวายพระพรฮองเฮาทุกเช้า เฉกเช่นพระสนมอื่น เพราะอาการป่วยของนางฮองเฮาจึงเมตตาละเว้นธรรมเนียมนี้ แต่ใครจะรู้ บางทีสนมทั้งหลาย คงไม่อยากจะเห็นนางให้เป็นที่อุจาตา ประการที่สองคือ นางมีเรือนพำนักเป็นของตัวเอง ไม่ต้องไปอาศัยร่วมกับผู้ใด ในความเป็นจริง ด้วยตำแหน่งของนาง จะต้องพำนักร่วมกับผู้อื่น แต่ด้วยพระเมตตาของฮองเฮาอีกเช่นกัน ที่ต้องการให้นางพักรักษาตัวอย่างสะดวก ปราศจากคนรบกวน นางจึงได้อาศัยในเรือนอิงฮัว แต่เพียงผู้เดียว แต่โรคเช่นนี้ นางเองก็คาดไว้แล้วว่าต้องไม่มีคนเข้าใกล้ เพราะกลัวจะติดเชื้อโรคไปด้วย เดือนแรกฮองเฮาผู้เมตตาจัดหมอหลวงมารักษานางอย่างสม่ำเสมอ แต่ไม่ว่าจะรักษาอย่างไร อาการของนางก็มีแต่ เลวร้ายลง และมีข่าวลือแพร่สะพัดออกไปว่าโรคของนางเป็นโรคติดต่อร้ายแรง หาใช่เพียงอาการแพ้เครื่องประทินผิวไม่ ทั้งยังทำลายใบหน้าจนนางกลายเป็นหญิงอัปลักษณ์ หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัว ยิ่งกว่าภูตผี ผ้าแพรขาวปิดบังใบหน้านี้ จึงได้รับพระกรุณาจากฮองเฮา นางสามารถสวมปิดบังใบหน้าได้ตลอดเวลา มิจำเป็นต้องถอด หรืออีกนัยหนึ่งก็คือ ก่อนออกจากเรือน นางต้องคลุมใบหน้าทุกครั้ง ผ่านพ้นเดือนแรก หมอหลวงก็เริ่มไม่ค่อยจะมาตรวจอาการ ต่างส่ายหน้าจนปัญญาที่จะรักษา สุดท้ายจึงปล่อยนางไว้เช่นนี้ ถูกลืมเลือน อย่างหมดจด เกลี้ยงเกลา เป็นเช่นนี้ก็สะดวกต่อนางยิ่ง ความจริงแล้ว สนมที่ไม่ได้รับความโปรดปราน หรือเป็นที่รังเกียจ เช่นนาง ควรจะมีชีวิตที่แสนตกต่ำ ในวังหลัง ไม่มีทางที่จะได้เงยหน้ามีวาสนาเดินเอื่อยเฉื่อย ชมดอกไม้เช่นนี้ แต่เพราะมีบิดาผู้รักนางยิ่ง ชีวิตในวังหลวงของนางจึงสะดวกเกินใคร นอกจากจะได้เบี้ยหวัดแล้ว นางยังสามารถจัดการกิจการร้านค้าได้สะดวกง่ายดาย ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ตามตำแหน่งไฉเหรินนั้น สามารถมีนางกำนัลรับใช้ได้2 คน ขันที1 คน บิดาจึงได้จัดเตรียมนางกำนัลและขันทีให้นางอย่างละคน นำว่าเซียนสุยกับเสวี่ยหลง เซียนสุยคือเด็กสาวที่บิดาเคยช่วยชีวิต ครั้งยังเยาว์ชุบเลี้ยงจนเติบใหญ่ ในค่ายทหารที่ชายแดน นางเติบโตมากับเซียนสุย ใช้เวลาร่วมกันในค่ายทหารมาหลายปี นับว่าเป็นเจียเจียผู้รู้ใจ ก่อนที่บิดาจะส่งตัวเซียนสุย ให้แฝงตัวเข้ามาเป็นไส้ศึกในวังหลวงของแคว้นต้าเซีย อาศัยฐานะนางกำนัลในตำหนักในไต่เต้า ตั้งแต่ฐานะนางกำนัลตัวเล็กๆ จนสามารถถวายการรับใช้ ในตำหนักใหญ่ เสร็จศึก เซียนสุยจึงอาสาขอมารับใช้นาง เนื่องจากยามเด็ก มารดาของนางนั้นเอ็นดูเด็กสาว ราวกับเป็นบุตรสาวอีกคน ทั้งสั่งสอนศิลปะแขนงต่างๆ และให้ความรักใคร่ ไม่ต่างจากมี่อิง เซียนสุยจึงตั้งใจมาโดยตลอดว่า อยากจะแทนคุณ ส่วนเสวี่ยหลงนั้น ครอบครัวของเขาติดหนี้บุญคุณบิดาของนางอย่างใหญ่หลวง เดิมทีเขาเป็นขันทีอยู่กองคดีฝ่ายใน เมื่อทราบว่าบุตรสาวอันเป็นที่รักยิ่ง เช่นนางกำลังจะเข้าวังจึงขันอาสามาขอรับใช้ ข้างกายเสวี่ยหลงเป็นบุตรของทหารในสังกัดบิดา จึงพอมีวรยุทธ์อยู่บ้าง ส่วนเซียนสุย เพราะเติบโตและถูกขัดเกลา มาในค่ายทหาร วรยุทธ์ของนางจึงสูงส่งล้ำเลิศ ธรรมเนียมปฏิบัติตัวในวังหลวงก็คล่องแคล่ว ช่วยให้ชีวิตในวังหลังของมี่อิง ผ่านไปอย่างราบรื่น ตามกฎแล้ว หญิงสาวในวังหลังมิได้รับอนุญาตให้ติดต่อกับภายนอก แต่หากมีเงินก็ใช้ผีโม่แป้งได้ มิใช่เรื่องยาก เพียงติดสินบน นิดๆหน่อยๆ กิจธุระทุกอย่างของนางก็จัดการได้สะดวกง่ายดาย ประตูหน้าต่างย่อมมีรูให้ลอดผ่าน เงินไม่กี่อัดที่นางจ่ายไปนั้น ไม่เพียงทำให้ข่าวคราวจากด้านนอก ลอดเข้ามาได้ แต่มันยังสามารถง้างช่องให้กว้างขึ้น ชีวิตที่แสนสบายในวังหลังนี้ นอกจากอาศัยความโปรดปรานจากฮ่องเต้แล้ว เงินก็สามารถทำได้เช่นกัน เพียงจ่ายไปเล็กๆน้อยๆ ก็สามารถแลกสิ่งของที่นางควรจะได้รับ เต็มเม็ดเต็มหน่วย ควรรู้ไว้ว่า หากเป็นสนมนางอื่นที่ถูกรังเกียจเช่นนาง เกรงว่าแม้อาหารสามมื้อยังส่งให้ แทบไม่ครบ แต่นางกลับได้ของแจกทุกอย่าง ถูกต้องตามตำแหน่ง หมายเหตุค่ะ มีเงินก็ใช้ผีโม่แป้งได้ สำนวนนี้หมายถึง หากใช้เงินเป็นเครื่องล่อใจ ก็สามารถว่าจ้าง คนทุกคนให้ทำงานต่างๆ ที่เป็นประโยชน์แก่ผู้ว่าจ้างได้ ไม่ว่าผู้ว่าจ้าง จะเต็มใจ หรือรู้สึกผิดหรือไม่ก็ตาม นายหญิงเจ้าคะ นางกำนัลข้างกาย รีบเข้ามากระซิบ เมื่อเห็นนางเหม่อลอย คล้ายมองไม่เห็น กลุ่มคนด้านหน้า มีอิง ปลายตามองชิงชิง นางกำนัลที่เคยจ่ายเงินค่าสินบน ยื้อชีวิตน้อยๆเอาไว้ ท้ายที่สุด นางกำนัลตรงหน้า จึงเข้ามาเติมเต็ม ตำแหน่งนางกำนัลอีกคน ที่ยังว่างอยู่ เพราะนางกำนัลคนแรกที่ทางวังหลวงจัดให้นั้น ถูกพระสนมคนอื่น ชิงตัวไปตั้งแต่2 เดือนแรก ที่นางเข้าวังแล้ว เมื่อเห็นว่ากลุ่มคนด้านหน้าเป็นใคร มี่อิงจึงเตรียมจะชักเท้ากลับ อ๋อ ข้านึกว่าใคร ที่แท้ก็เป็นซูนีไฉเหรินนี่เอง หญิงสาวที่กำลังเดินเข้ามาเอ่ยเน้นพระราชทินนามที่ฮ่องเต้พระราชทานให้อย่างจงใจ มี่อิงจึงได้แต่ถอนหายใจ ย่อกายทำความเคารพ พร้อมเตรียมใจรับมือกับความซวย มี่อิงถึงคราวเคราะห์กลับไม่รู้ตัวเลยว่าสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่นั้น เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ขบวนเสด็จมุ่งหน้าไปยังบริเวณท้ายวังตามคำบัญชาของฮ่องเต้ สวนอิงฮวาคือสถานที่ที่ฮ่องเต้โปรดเยี่ยมชมในช่วงวสันตฤดูเป็นอันมากแต่เนื่องจากเป็นเรื่องที่รู้กันดีในหมู่สนมดังนั้นหลังจากแจ้งกับขันทีไปแล้วว่าเสด็จไปชมสวนยามเว่ยพระองค์จึงเลื่อนเวลาออกเป็นยามเซินหมายเหตุค่ะยามเว่ยคือเวลาตั้งแต่ 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ยามเซินคือช่วงเวลาตั้งแต่ 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาค่ะ จึงเสด็จออกจากห้องทรงพระอักษรเพราะพระองค์รู้ดีว่าหากไปตรงเวลาอาจจะต้องมีเหตุบังเอิญได้พบพระสนมหลายคนในสวน ไม่ต้องประกาศเราต้องการไปเงียบๆฮ่องเต้หันมากำชับกับหม่ากงกงแล้วจึงเสด็จขึ้นเกี้ยว หากข้าเป็นเจ้า ด้วยหน้าตาอัปลักษณ์เช่นนี้คงมิกล้าสู้หน้าผู้คนเป็นแน่แม้น้ำเสียงผู้พูดจะหวานหูเพียงใด แต่ด้วยถ้อยคำที่บาดหูใครได้ฟังก็ต้องนิ่วหน้าไม่เว้นแม้แต่โอรสสวรรค์ยงจื้อชะงักฝีเท้า ยกมือขึ้นข้าทาสบริวารทั้งหลายที่ตามเสด็จมารีบถอยหลังไปหลายก้าวพลางคุกเข่าลง ข้าละสงสัยยิ่งนักว่าสมองของเจ้ายังมีความคิดอยู่หรือไม่ เหตุใดเจ้ายังทนใช้ชีวิตอดสูเช่นนี้ได้ หากเป็นข้านางแซงทำเสียงเหนื่อยคล้ายว่าเห็นอกเห็นใจ อยู่ไม่สู้ตายเช่นนี้บางที ความตายอาจจะช่วยคงศักดิ์ศรีไว้ไม่ให้ผู้อื่นดูหมิ่นนินทาเสื่อมเสียถึงพระราชทินนามที่ฝ่าบาทพระราชทานพระสนมหลินผินเอ่ยจบก็สะบัดหน้าเดินจากไป เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายลับตาไปแล้ว ชิงชิงน้อยจึงรีบเข้ามาพยุงมี่อิงขึ้น ยืนไหวไหมเจ้าคะ นายหญิง แววตาที่ทอดมองนายนั้น แสดงออกว่าเป็นห่วงจนร้อนรน ไหวสิ ต้องขอบคุณที่รองเข่าของเจ้า ซูหนี่ไฉเหรินกล่าวยิ้มยิ้ม ไม่มีวี่แววโกรธเคือง เหมือนคนที่เพิ่งถูกกลั่นแกล้ง หยิบเอาที่รองเข่าส่งให้นางกำนัล แต่คุกเข่าถึงสองชั่วยามเช่นนี้ เอาน่า ผู้เป็นนายว่าพลางเคาะหน้าผากนางกำนัลคนสนิท อย่างเอ็นดู เราก็เตรียมตัวมาดีที่สุดแล้ว ใครจะไปรู้ ว่าข้าโชคร้ายมาเจอนาง เฮ้อ แม้แต่บิดาของนางจะมีตำแหน่งใหญ่โต หาใครเปรียบ เป็นข้าราชบริพารที่ซื่อสัตย์สุจริต แต่เช่นไรก็ย่อมมีศัตรู หลายครั้งนางจึงต้องพบเจอกับการกลั่นแกล้ง จากพระสนมคนอื่น ที่มาจากสกุล ซึ่งเป็นคู่อริกับสกุลเว่ย เช่น สกุลหลิน ตอนนี้เป็นเพราะหลินผินกำลังเป็นที่โปรดปรานของฝ่าบาท นางจึงกล้ากลั่นแกล้งท่าน รุนแรงเช่นนี้ หลินผินเข้าวังมาก่อนนาง3 ปี เพิ่งจะได้รับความโปรดปรานเมื่อไม่นานมานี้ เพราะว่าหลินซูหมิง พ่อของนางเป็นแม่ทัพคนสำคัญ ที่กำลังทำสงคราม ปราบปรามชนเผ่าทางทิศเหนือในขณะนี้ ทำให้นางได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นผิน ฝ่าบาทไม่ได้โปรดปรานนางหรอก บิดาของนางต่างหากที่ฝ่าบาทโปรดปราน นางลอบหัวเราะคิกคัก จากนั้นจึงพยักหน้าให้นางกำนัล พยุงเดินไปริมสระน้ำ ไม่รู้ตัวเลยว่า ประโยคดังกล่าว ได้กระทบโสตประสาท ผู้ที่แอบฟังอยู่ ดวงตาดุ ตวัดมองนางอย่างลุ่มลึก เหตุใดหลินผินจึงได้จงใจมาชวนชมสวนอิงหัว ไกลถึงเพียงนี้นะเจ้าคะ แม้ว่าสวนนี้จะสวยงามก็จริง แต่ก็อยู่ไกลจากเรือนน้ำใสของนางมาก หรือว่าหลินผินจงใจจะมาหาเรื่องนายหญิงกันเจ้าคะ ชิงชิงเอ่ยอย่างสงสัย เรื่องที่ตระกูลหลินกำลังแย่งชิงความโปรดปราน และอำนาจจากตระกูลเว่ยนั้น เป็นที่รู้กันในราชสำนัก ตอนนี้เสวียนอู่กัวกง ได้กลับมาประจำการที่เมืองหลวงแล้ว และเคยเปรยกับฮ่องเต้ว่าจะขอเกษียณอายุ แต่พระองค์ยังไม่อนุญาต เพียงแต่ให้เขากลับมาอยู่เมืองหลวงเท่านั้น ตระกูลหลินที่เห็นว่าตระกูลเว่ยกำลังจะเริ่มตกต่ำ จึงได้พยายามก้าวขึ้นมาแทนที่ จากที่เคยอยู่ใต้ศักดาของตระกูลเว่ยเท่านั้น นางไม่ลงทุนเช่นนั้นหรอก ข้าคิดว่าบางทีฝ่าบาทอาจจะเสด็จ แต่ดูจากที่ตอนนี้นางจากไปแล้ว คาดว่าวันนี้พระองค์คงไม่เสด็จแล้วกระมัง ว่าแล้วนางก็กวาดตามองไปรอบๆ แต่เพราะ ขบวนเสด็จอยู่ห่างออกไปหลังแนวต้นไม้มาก นางจึงมองไม่เห็น โธ่นายหญิง ชิงชิงน้อยได้แต่ถอนหายใจ นางรู้ว่านายของตนอยากจะใช้ชีวิตอย่างสงบ พึงพอใจ ที่ได้อยู่อย่างไร้ตัวตน แต่ถึงอย่างไร นางก็ยังอยากให้มี่อิงได้พบพระพักตร์ฮ่องเต้สักครั้ง นางมั่นใจเต็ม10ส่วนว่าพระองค์จะต้องโปรดปรานนายหญิงที่ทั้งงดงามและฉลาดเฉลียวของนาง เอาน่า ไหนๆก็ไม่มีใครแล้ว ข้าขอชื่นชมความงามของดอกไม้ โดยปราศจากม่านบางๆนี้ทีเถอะ ซูนี่ไฉเหรินค่อยๆเปิดผ้าคลุม เงยหน้าขึ้น ชื่นชม เกลียวกลีบอิงฮวาที่กำลังร่วงลงสู่ผิวน้ำ ปกคลุมทั่วทั้งสระให้กลายเป็นสีชมพู ยามได้เห็นใบหน้าของสนมในนามของพระองค์ หยงจื้อถึงกับลอบสูดหายใจ ตกตะลึงไปชั่วขณะจิต วังหลังไม่เคยขาดสาวงามนั้นเป็นเรื่องจริง แต่ความงามที่แสนอ่อนหวาน เจือความเย้ายวนเช่นนี้ ทำให้คนที่คิดว่ามีจิตใจมั่นคงเช่นพระองค์ ถึงกับสั่นไหว เมื่อตั้งสติได้ ริมฝีปากที่มักจะเม้มเป็นเส้นตรง ยกขึ้น เจือแววเจ้าเล่ห์ ยกพระหัตถ์ขึ้นห้าม ขณะสาวพระบาทไปทางนายบ่าวคู่นั้น งามเท่าใดคงไม่สู้สนมรักของเรา เสียงทรงอำนาจที่ดังขึ้น ทำให้นายบ่าวทั้งสองรีบคุกเข่าลง มีอิงอาศัยจังหวะนั้น ปล่อยผ้าแพรขาวลงคลุมหน้าอีกครั้ง บ้านรั่วดันเจอฝนโดยแท้ มีอิงปรงสังเวชตัวเองในใจ ถวายพระพรฝ่าบาทเพคะ หญิงสาวเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนหวาน ในขณะที่หัวคิ้วมุ่น สมองกำลังประมวลผลอย่างเร็วรี่ เมื่อกี้พระองค์ทอดพระเนตรใบหน้าที่แท้จริงของนางหรือไม่ ไม่ควรเลยจริงๆ ไม่ควรเปิดผ้าคลุมหน้าออก ช่างเป็นวันซวยของนางโดยแท้ ช่วงหลังมานี้ เพราะเห็นว่าไม่ค่อยมีใครสนใจแล้ว นางจึงเลิกใช้ยา และแปลงโฉม เพียงแค่ใช้ผ้าคลุมหน้ายามออกจากเรือน โดยปกติ นางออกมาพร้อมกับเซียนสุย หากเป็นรายนั้นต้องระแคะระคายว่ามีใครอยู่บริเวณนี้ ผู้ที่เป็นวรยุทธ์ย่อมมีประสาทหูที่ดีกว่าคนทั่วไป นางเองก็เช่นกัน แต่เพราะมัวแต่คุยอยู่กับชิงชิง นางจึงไม่ทันระวังตัว หมายเหตุค่ะ บ้านรั่วดันเจอฝนโดยแท้ เป็นสำนวนจีนหมายถึง เคราะห์ซ้ำกรรมซัด ไม่รู้ว่าฮ่องเต้ไร้คุณธรรมผู้นี้ มาตั้งแต่เมื่อไร และได้ยินสิ่งใดไปบ้าง แม้จะเป็นวสันตฤดู แต่ตอนนี้แผ่นหลังของนางกลับชุ่มโชกไปด้วยเหงื่อ ลุกขึ้นเถอะ เสียงอนุญาตนั้น เจือไปด้วยความอ่อนโยนหลายส่วน ขอบพระทัยเพคะ แต่เพราะว่าเพิ่งผ่านการคุกเข่าไปสองชั่วยาม ทั้งจู่ๆก็ต้องรีบย่อกาย ถวายบังคม ทำให้ตอนที่กำลังลุกขึ้น เซน้อยๆ ไม่คาดว่าวงแขนของคนตรงหน้า จะรีบปรีเข้ามาประคองโอบกอด นางตระหนกตกใจ จนผงะถอยหลัง เผลอขยับตัวหนีไปชั่วขณะ ลืมสิ้นว่าอีกฝ่ายคือพระสวามี ถูกหลายเรื่องจู่โจม ทำให้สมองของนางทำงานช้าลงไปหลายส่วน ยามนี้รู้สึกได้ว่าแขนแกร่งนั้น รัดแน่นขึ้น แทนที่จะคลายออก จึงทำได้เพียงแสร้งเบี่ยงตัวออกจากอ้อมกอด ของอีกฝ่าย ใกล้ชิดจนเนื้อแนบเนื้อ เช่นนี้ กลิ่นอำพันที่คุ้นเคย ลอยเข้าจมูก มีอิง ขมวดคิ้วยุ่ง พลางพยายามนึก เหตุใดนางจึงรู้สึกว่า เคยได้กลิ่นหอมเช่นนี้ หยงจื้อ ปลายตามองร่างน้อยๆที่พยายามเบี่ยงกายหนี คิ้วคม เลิกขึ้นด้วยความแปลกใจ ขณะมุมปากกดลง คล้ายขบขัน ไม่คิดว่าสนมรักจะชื่นชมสวนอิงฮวา เช่นเดียวกับเรา เช่นนั้นก็เดินชมสวนเป็นเพื่อนเราเถอะ พระองค์ตรัสกับนางพลางใช้ลำแขนแกร่ง โอบรอบเอวบาง บังคับให้เดินไปด้วยกัน เหล่าข้ารับใช้ที่เหลือคอยตามเสด็จอยู่ห่างๆ ทูลฝ่าบาท ได้พบพระองค์ในวันนี้ หม่อมฉันปิติยินดียิ่งเพคะ นางพยายามจะฝืนใจเอ่ยออกไป ด้วยน้ำเสียงแหบแห้ง หากผู้ใดมีหูคงพอจะฟังออกได้ว่า ปิติยินดียิ่งของนางนั้น กล่าวได้ฝืดเฟือนเต็มทน เพียงแต่หม่อมฉันมิกล้ารบกวนพระองค์เพคะ เชิญฝ่าบาทเถอะเพคะ หากมีหม่อมฉันเดินไปด้วย อาจทำให้บรรยากาศเสียเปล่าๆ นางพยายามเอ่ยอย่างถ่อมตน เหินห่าง เกรงใจ และเน้นย้ำว่า ตัวเองนั้นอัปลักษณ์ยิ่ง ไม่คู่ควรจะชื่นชมความงามของอิงฮวา ร่วมกับพระองค์ มิทราบว่าเพราะเหตุใด ประโยคหลังที่นางกล่าว คนฟังกลับรู้สึกได้ถึงความปิติยินดียิ่งของนางเสียมากกว่า หม่ากงกงที่เดินตามมาห่างๆได้แต่ขมวดคิ้ว พระสนมผู้นี้สติเลอะเลือนหรือไร ฝ่าบาทกรุณาถึงเพียงนี้ แต่นางกลับบ่ายเบี่ยง หยงจื้อยังคงโอบเอวนางไว้ด้วยแขนข้างหนึ่งยามเอ่ย เจ้าคงเหนื่อยแล้ว เช่นนั้นก็กลับไปพักผ่อนเถอะ คืนนี้เราจะไปหา ศีรษะของมี่อิงลั่นกึกก้องไปชั่ววูบ เพคะ นางพยายามปั้นหน้ายิ้ม แต่อย่างไรก็ทำได้เพียง เปิดปากแยกเขี้ยว ห่างไกลจากรอยยิ้มยินดีปรีดายิ่ง สวดเจริญพรเขาสามจบ และนึกปรงสังเวชตัวเองในใจ กำลังจะย่อกาย ถวายบังคมลา ร่างสูงตรงหน้าก็ก้มลงมากระซิบที่ข้างหู เราหวังว่าจะได้เห็นเจ้างดงามเช่นยามนี้ เปรี้ยง เสียงอสนีบาตฟาดกลางศีรษะ นางถึงกับตะลึงงันไปชั่วขณะ กว่าจะคิดได้ว่า พระองค์เห็นใบหน้าที่แท้จริงของนางแล้ว บัดซบยิ่งนัก จบตอนแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับแอดเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดอีกหนึ่งช่องทาง สามารถร่วมสนับสนุนช่องดินแดนนิยาย ผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขบัญชี 523-212-2279 ค่ะ พร้อมเพย์ค่ะ 086-084-4455 ค่ะ ถ้าเกิดคลิปที่แอดอ่านไป ช้าไปเร็วไปยังไง คุณผู้ฟังสามารถปรับความเร็วได้ที่ด้านล่างนะคะ ขอบคุณอีกครั้ง เดี๋ยวเราไปเจอกันต่อในตอนที่ 8 สำหรับวันนี้ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ